โอ้
เอ้า
มันมีคนอยู่อ่ะ
ไปยืนบังทางเขาอีกใช่ไหมนึกว่าทางนู้น
พี่เขาเอาธงออก
ส่วนนี้ครับนี้โปรเอกนะครับ วันนี้เขาจะ versus โปรสตางนะฮะ วันนี้ลมแรงมากฮะแต่เรามีไมค์ใหม่ฮะไม่รู้จะเสียงดังหรือเปล่า ลองดูฮะ ติดตามรับชมได้ครับผม ก็มีแคดดี้สาวสวยสองคนครับวันนี้จ้างมา
ชื่อน้องเนยนะคะกับน้องไก่ฟ้าค่ะ
แคดดี้สองคนฮะ
ชื่อไก่งวงค่ะ
ไก่งวงปะโถ
อันนี้ชื่อ ชื่อไก่ฟ้า
นี่เด็กถือของอีกคนนะแคดดี้ tee off ครับผม
ก็ตอนดี
เปิดหัวครับ ไม้แรก
สองโปรตังครับ เกือบออน โอ้ my god
สวยวิ่งวิ่ง อ๋อไหลไปฮะ โอ้ย นิดเดียวครับนิดเดียว สวยครับผม
โบกี้ครับ
โอ้ย ไม่เป็นไรครับผมวันนี้อากาศมันหนาวครับ วันนี้อากาศหนาวฮะ มือแข็งอยู่ครับหลุมแรกไม่เป็นไรครับวันนี้ เดี๋ยวเรารอดูกันครับว่าจบสิบแปดหลุมวันนี้เขาจะทำไปกี่ under par กันนะครับ ติดตามชมกันต่อครับผมหลุมแรกผ่านไปแล้วครับ นำอยู่ครับตอนนี้โปรเอกนำอยู่ครับ หนึ่ง stroke นะฮะ โอ้ยสวยครับ สวยครับโอ้ย โด่งตรงเดียวไปแล้ว โอ้ยสวยครับสวยครับ
ยอด ตรง
ครับตอนนี้พี่เอก ยิง ธงที่ระยะอยู่ที่
น่าจะ สองร้อยเลยเหรอ
สองร้อยครับถูกต้องครับ ประมาณสองร้อย
โอ้โหร้อยเจ็ดกู <laughs> ตีร้อยเจ็ด
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดอะครับ
ระยะประมาณร้อยห้าสิบห้า สวยครับ
มันจะตีสั้นไปหน่อยครับหลังลูกไปไหม ตกก่อนครับไหลลงไป ขึ้นไปข้างบน โอเคครับ บรรยากาศเพื่อเสพา ครับ
ลายได้ครับแต่เบา
ยังไม่ถึงครับ
เบาครับผม โอเคครับ
โอ้โหเกือบครับไม่ให้ให้โอกาสเขาเลยครับ
ดึงเข้าสาย โอ้โห double ครับขอจบครับผม
ครับ คลิปมีเลยครับ
double ครับ double เยี่ยมครับ
มาครับผม
ปลดแล้วครับผม ออกขวานิดๆครับ
โดนพื้นครับ อาจจะตก
ป้ากระเด้งเข้ามาครับ
อาจจะ ตีเบาๆครับโอ้โหลูกร้อนขึ้นไปที่สูงมากแล้วก็เต็มตัวไปตกแล้วก็วิ่ง นะครับผม พี่เอกดาวินระยะเท่าไหร่ครับพี่เอก
ร้อยสี่ร้อยสามสิบกว่า
ตอนหลังลูกไปครับ ขอให้ขึ้นไปครับ ขึ้นไปข้างบนครับ โอเคครับ
เข้าซ้าย ตุบโอ้โหเลยครับ
โอ้โหตีเลยครับพี่น้องครับ
โอเค
โอเคครับท่านเบรกอยู่มันครับ ไม่ลงไปเลยเหรอครับ ทำไมไม่ลงไปเลยครับ <laughs> ตักเรียบร้อยครับผม
ผ่าแล้วครับผม
พาแล้วครับ
โอเค สวย
<laughs> เสมอ
ยันเสมอแล้วครับผมโอ้โห
ไม่ยอมปล่อยครับปล่อยเข้าไปไม่ได้จริงๆครับขอโทษครับพี่เอก
สามพระเอกชิปมาแบบ ชิปมาแบบโอ้โห เหลือ สวยครับตาม
ตามแผนที่วางไว้
เจตนารมณ์เลย โอ้
กลาง
ถึงหลุมทรายครับ
กลางนี่ครับ ตึง
ขอบขอบครับ
โอ้พี่เอกเล่นแผนตังเรียกว่าไม่ใช่แผนครับแผนตัวเองครับดีกว่าอีกครับโคตรแผนครับ กลางไฟเวย์อย่างสวยงามแบบโอ้โห เรียกว่า ซูม
วิ่งครับโอเคครับผม
จะซูมไม่ดูครับจะซูมจะซูมไม่ดูไม่ได้แผนนะครับขอโทษครับขอโทษที่เคลมครับข้ออ้างครับ ของพี่เอกครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้โหเก้าสิบเจ็ดครับพี่เอกเหล็กทองเหลือง
ไม่วิ่งครับ
ไม่วิ่งครับสั้น
พลาด โอ้โห top ครับผม
นั่นแหละครับโดนตกตรงธงเลยครับแต่ว่าไปข้างหลังครับ
top ครับลูกนี้ตีเลยเลยกลางไปนิดนึง
อยู่ตรงนั้นครับ
ทิศทางไม่ได้แล้วครับ ทิศทางไม่ได้น้ำหนักไม่ได้ครับ
น้ำหนักดี
โอ้โห น้ำหนักดีครับ หนักดีโอเคครับผมปิดลายนิดนึง
นะครับ
ไม่ถึงครับผม
ไม่ถึงครับโบกี้ครับ
ขอจบเลยเลย
ได้เลยครับ
ไม่เป็นการกดดันนะครับ
ไม่มีการกดดันครับ
โบกี้ครับผม โอ้ตังเซฟพาครับ
เซฟากับสม
ถ้าไม่ลงก็ ชนอยู่ดีครับผม โอ้โหลงเซฟพา ขึ้นเป็นนำอีกแล้วครับโอ้โห โอ้โห ยังพัดลงอีกครับผม
ลงนี้แหละครับ วันนี้พัดมาครับ
ต้องยอมเขาจริงๆครับวันนี้วันนี้พัดดีมาก